ความมั่นใจมากเกินไปอาจทำให้เราไม่ได้ยินเสียงคำเตือน มาฟังนิทานเรื่องช้างกับมดส้ม มีแม่ช้างกับลูกช้าง ได้ออกเดินเล่น เมื่อแม่ช้างพาลูกช้างเดินเล่น จะไปเจอสิงโตก็ต้องเดินหลบเพราะเห็นว่าช้างตัวใหญ่เจอสัตว์น้อยใหญ่ก็จะหลบตัวช้างไปหมดเลยทำให้ลูกช้างกระหยิ่มยิ้มย่องว่าตัวเองนั้นเก่งตัวเองดีตัวเองมั่นใจว่าใครๆก็กลัวและใครๆก็เกรงใจ แต่แล้ววันหนึ่งแม่ช้างพาลูกช้างออกหาอาหาร แล้วก็ได้ไปเจอต้นอ้อยที่ดูแล้วน่าจะหวานมากๆเลย ลูกช้างก็ได้ไปเห็นรังมดส้มอยู่ใกล้ต้นอ้อย ลูกช้างรู้สึกว่าอ้อยต้นที่มดส้มได้เกาะนั้นรู้สึกน่ากินจังเลย ก็จึงจะใช้งวงไปหักต้น อ้อย แต่แล้วแม่ช้างก็ได้เตือน เจ้าช้างว่าลูกช้างลูกช้าง อย่าไปยุ่งกับต้นอ้อยที่มีมดนะ เพราะว่ามดที่ตัวเล็กเนี่ย ถึงเขาจะตัวเล็กแต่เขามาเป็นร้อยตัวพันตัวเขาอาจจะทำลายเราได้แล้วทำให้เราบาดเจ็บเสียหายได้นะ ดังนั้นช้างตัวเล็ก ก็ไม่ได้ฟังค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าใครๆก็เกรงใจ แล้วทำไมมดตัวนิดเดียวมันจะทำร้ายได้ และแล้วค่ะ เจ้าช้างก็ไม่ได้ฟังแม่เลย ก็ได้ไปหักต้นอ้อย เมื่อ เจ้า มดส้มมีการ สั่นสะเทือนที่รัง เพราะว่าถูกหักต้นอ้อยถูกหัก มันเลยทำให้มันวิ่งไปเกาะที่ตัวช้าง ทำให้ช้างนั้นวิ่งหนีเพราะว่าโดนมดส้มกัดปวดแสบปวดร้อน เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าเมื่อมีใครเตือนเราต้องรู้จักรับฟังบ้าง ถ้าเราไม่รู้รับฟัง เราอาจจะเกิดภัยอันตรายกับตัวเราเองได้ และเรื่องนี้เองทำให้โค้ชพี่อุ้มได้นึกถึงค่ะว่าวันหนึ่งตัวเองเนี่ยคือทำงานแล้วอยากได้เงินเยอะๆ แล้วอยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มมาอีก จึงทำให้ได้ไปลงทุน ใช้เงินลงทุน กับ สิ่งต่างๆที่คนอื่นชวนลงทุน เราใช้เงินลงทุนคิดว่าจะได้ผลกำไรมา แต่แล้วเราก็ไม่ได้ฟังคนอื่นเตือนเลยว่าเรารู้ไหมว่าเราลงทุนแล้วเขาเอาเงินไปทำอย่างไร เขาใช้อย่างไร แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างไร เราไม่เคยฟังคนเตือน แล้วเราก็ไม่เคยกลับมาวิเคราะห์ในสิ่งที่เราลงทุนไป จึงทำให้เราเกิดผลเสียหาย เงินที่ลงทุนไปหลายๆก้อนก็หมดไป แล้ววันหนึ่งเงินทุนในตัวเราก็หมดไป เราไม่ได้ฟังเสียงคนเตือนเลย เราไม่ได้เอากลับมาวิเคราะห์เลย เราไม่ได้ผลกำไร แถมเงินเรายังหมด นี่แหละค่ะ เมื่อมีคนเตือนเราต้องรู้จักฟังก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะเกิดภัยกับตัวเอง